ครับการที่เครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับต้องบอกว่ารุนแรงกว่าที่คนทั่วไปจะคิดมากนะครับเพราะว่ามันเวลาตกหลุมอากาศเนี่ยเครื่องบินที่เสียความสูงลงมาเนี่ยอาจจะเสียถึง สี่พัน ห้าพัน ฟุตก็ได้
ครับ
ตอนที่เครื่องบินร่วงลงมาเนี่ยตัวคนเนี่ยอาจจะขึ้นไปติดอยู่บนเพดานนะครับแล้วก็เมื่อลงมาเกาะอากาศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกระแทกลงมาที่พื้นอย่างแรงซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ทุกครั้งขณะที่นั่งอยู่ที่เบาะเบาะเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะมีไฟเตือนหรือไม่มีไฟเตือนเนี่ยอยากให้ใส่เข็มขัดเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีไฟรัดเข็มขัดเตือนขึ้นมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรัดนะครับการรัดก็คือรัดให้แน่นประมาณหนึ่งซึ่งเราอาจจะรู้สึกไม่รู้สึกอึดอัดแต่ว่าให้พยายามที่ก้นเราเนี่ยยิ่งติดอยู่กับเบาะขยับได้น้อยเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะว่าเวลาที่เครื่องบินเสียความสูงลงไปเนี่ยตัวเราจะลอยพ้นพื้นพ้นจากเบาะขึ้นมานะครับลอยขึ้นมาทั้งขาทั้งก้นเนี่ยครับแล้วพอถึงเวลาที่ลงมาเกาะอากาศอีกครั้งเนี่ยจะกระแทกลงมาอาจจะบาดเจ็บต่อกระดูกสันหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเกาะอยู่กับเบาะเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งปลอดภัยกรณีที่ไฟรัดเข็มขัดดับลงเนี่ยเดินไปห้องน้ำก็เดินเข้าตามปกติครับเพราะส่วนมากกัปตันจะเตือนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเตือนไม่ทันหรือว่าพอเตือนแล้วเนี่ยเราทำอะไรอยู่ ไม่ไม่ไม่ทันแล้วเกิดไปตกหลุมอากาศเนี่ยเราจะบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดนั่งอยู่กับเก้าอี้เมื่อไหร่เนี่ยก็อยากให้เป็นความเคยชินว่า ใส่เข็มขัดเลยนะครับใส่ใส่เข็มขัดนิรภัยเลยแล้วก็รัดให้แน่นประมาณหนึ่งสำคัญคือตอนนอนด้วยครับเมื่อนอนเนี่ยควรจะรัดเข็มขัดด้วยถ้าผู้โดยสารที่โดยสารชั้น business class first class ซึ่งสามารถจะเอนเบาะนอนยาวได้เนี่ยก็ควรจะรัดเข็มขัดไว้กับเบาะเราคิดว่าเราเรากลัวไม่อยากบาดเจ็บแค่ไหนก็รัดให้แน่นขนาดนั้นนะครับแล้วก็รัดไว้นอกผ้าห่มแอร์จะได้ไม่ต้องมาปลุกเรานะครับเราก็สามารถนอนเพราะแอร์เห็นว่าเข็มขัดรัดแล้วเขาก็จะไม่ปลุกเรานะครับก็ถ้าทำกันแบบนี้ก็จะโดยสารเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยครับ